นอนนา
ครับสวัสดีครับพ่อแหล่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเออเขาจะ
รอบที่แล้วเขาแต่เลขวิ่งครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดี
เรียกวิ่ง
ผม
ก่อนครับ
โอ้
เลขวิ่งเจ็ดกับแปด
เจ็ดกับแปด
โอ้
เจ็ดไปบนแปดมาลาง
โอ้
เขาทั้งบนทั้งล่าง แต่ว่าประกบคู่
เอา
บ่ถือ
แค่แปดหกเท่านั้น
โอ
บ่ถึงแปด้ห้าข้าม
ขาม
นะ
บัดนี้ยาวขามนะบัด
ก็เลยแต่ว่าเลขวิ่ง เลขวิ่งเดินดีอยู่
ครับผม
เลขวิ่งเดินดีอยู่
ยาวยาวขามนะบัดเอาตัวตรงเลย
วันนี้เอาตัวตรงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
อืมตัวตรง
ครับเอาตัวตรงรถให้พี่น้องเอฟ
เอาตัวตรงเลยครับผม
ซี เฮา
เอามานี่แอดจะให้บนล่างไปรถ
โอ้ยน้ำกัน
ฟันบนรางเลย
อ่ะบนล่างไปเลย
ครับ
นะครับ
เอาให้พี่น้องเข้าไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ไว้เลยเนาะ
ครับ
อืม
เอาพี่น้อง เอฟ ซี มาเบิ่ง
เอาเด้อ
เอางวดงวดวันที่ไหนงวดวัน
นะครับ วันที่
สามสิบ
ที่สามสิบเนาะ
สามสิบ ครับ
เด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อที่ถามหาพ่อแหล่นี่นะพ่อแหล่
สามสิบ
เรียกเล่าแม่นๆ
ครับผม
อืมพ่อแหล่แต่ว่าเออเออ
เอามื่อนี้ก็อย่าเริ่มนะครับเป็นเรียกเล่าเมื่อวันจันทร์
เออ
มีเฮ่แท้นะครับผมมั่นใจนะครับ
นั่น เออ แต่ว่าป่านไหนบุญสิเขามานอนบ้านยามใดก็มีแต่พ่อแหล่นอนหน้านอนหน้าอยู่
<laughs> เนาะ
เออเพิ่นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
โสดนะพี่น้องโสด
โสดจังไดมื้อเช้าคือว่าฟักไข่
<laughs>
โทรไปมื้อเช้าบัดว่าฟักไข่ก่อนบัดว่า
เอาใครคือใครไก่นะพี่น้อง <laughs> ต้องปงมันนะครับ
เอาบ่โน่หัวมวนกัน
เอาบอกมันหัวกับพี่น้องสิทีมงานในทีมงานรวยลายหรือทีมงานอารมณ์ดีนะครับเอาสองพันห้าร้อยหกสิบหกด้วยพี่น้องเด้อเอาเป็นตัวย่อกันนะครับเอาตัวหนังสือว่างามขอโทษขออภัยหลายนะครับ เอาแอดจะปล่อยก่อนนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าเอาเลขปืนมาลงนะครับ เดี๋ยวจะเอาล่างอย่างเดียว
เทั้งบนเทั้งล่างโลด
เอาบนล่างแล้วเนาะ
เออบนล่างเนาะ
ครับ
เพื่อพี่น้องที่อ่ามากบนเก่าบนมากล่างเก่าล่างนะครับ
เออ แยกบนแยกล่างเนาะ
ครับผม
เทียนนำหากันบ่พอ
อืม
เอานะครับ
บนมา
วิ่งบนนะครับ
อืม
วิ่งบนนะครับเก็บเขียนผิดนะครับ วิ่งบนสี่นะครับวิ่งบนสี่ตัวเดียวนะครับเพื่อเขียนใส่สีแดงให้นะครับ ติดสี่จัดรถพี่น้องสี่
อืม
ไล่จะสี่ศูนย์จนหอดสี่เก้านะครับติดบนนะครับ เอาที่นี่แอปจะให้นะครับแอปจะให้บนสามคูเท่านั้น บนสามคูเอามีตัวใดแนวมาเบิ่งกันนะครับติดสี่นะครับพี่น้องสี่วัดนี้ส่งท้ายปีเก่าตอนรับปีใหม่
ครับ
จะมาตัวนี้นะครับ
ซีซี
ครับซีซีเบิ้ลนะครับส่งท้ายปีเก่านะครับสี่เจ็ด
สี่สี่
สี่เก้านะครับ ถ้าว่ามักเจาะให้กัน คือรูดเลยพี่น้อง เอฟ ซี
หลุดลักเลยที
มีสี่สองสี่สามสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าไป นะครับ ส่วนมักในใจบ่ นะครับมักในใจ อ่ะมักในใจอาจจะมักให้สองคู่นี่นะครับ เน้นไปที่ตัวเลยนะครับ
สี่สี่กับสี่เก้า
อ่าสี่สี่กับสี่เก้าเพราะว่าตัวนี้ นะครับมันซึ่งชนทีเล็กว่ามาน้ำกัน แต่ว่าก็ลงให้ในสูตรนะครับ เอาที่นี่วิ่งล่าง อ่าวิ่งล่างนะครับ พ่อแหล่พ่อแหล่โคโรนากับแอดนี่ พี่น้องคงจะหูจักกันดีนะครับ
คนละคน
คนละคน <laughs>
<laughs>
นะครับ
เอาแม่นๆคือเลขเล่าเด้อ
ครับผม มั่นใจอยุ่งวัดนี่มั่นใจอยู่เพราะว่าสูตรมันชนกันนะครับ สูตรมันชนกันนะครับ เจ็ดตัวเดียว นะครับ
อ้าวสิมาอีกอยู่บ่เจ็ดพี่น้อง เอฟ ซี เฮาบัด
ครับผม เจ็ดยังเหลืออยู่
ครับ
เจ็ดยังเหลืออยู่พี่น้อง เอฟ ซี คือกับเล่าน่ะเล่าวัฒนากับเหลือ
ครับครับ
นะครับ
แสดงว่าเจ็ดนี่ถูกสัมปทานแม่นบ่
ครับสื่อสำคัญ
อืม
ครับผม
ประมูลไปแล้ว
ประมูลไว้ล่ะ
เอา ทีนี้มีเจ็ดยังนะครับ เจ็ดหนึ่งจะมางวดนี้ นะครับ
วันหันดังต้องบอกวันนี้
งวดมันดังมันต้องว่างวดนี้
อยู่ออกล่างจริงวันนี้
นะครับ ว่าออกล่าง เจ็ดสี่นะครับไปทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าบนตกกลับ
เอาชนกัน ครับ
ล่างตัวตรง นะครับ ตัวสุดท้ายคือเจ็ดแปด นะครับ เน้นเม็ดเดียวล่างเน้นเม็ดเดียวนะครับ เจ็ดแปด
โอ้เน้นเม็ดเดียว
ครับ เอาใส่โลโก้ให้จักหน่อย
ใส่โลโก้ของไตนะ
อ่ะโลโก้เอาพอแหล่ที่เขาเนาะพอแหล่
บ่เหลือคนนอนหน้านะ
พอแล้ว
อ่ะพอแหล่นะครับ เอาพอแหล่ซื้อก็ได้หรอกก็ต้องเอาคนนอนหน้าหรอกครับ ทางเชียร์ก็เป็นห้อนอยู่
ย่อมจะใส่หน้าปกนี่นะ
ครับผม
พิมพ์อย่างนี้จะพอแลพอแลอยู่
ครับ
เอาหันมาบัดนี้
เอาพี่น้อง เอฟ ซี นะครับถ้าบ่มักนะครับหา เด็กในใจพี่น้อง เอฟ ซี มาจับใส่สี่ บนนะครับ เจ็ดล่างนะครับ ตรงๆนะครับตรงๆสุดนี่ตรงๆนะครับ
แม่นบ่ทั้งบนทั้งล่างตรงๆเลยบ่
ครับตรงๆครับผมพี่น้องจะกลับตัวเริ่มก็ได้กันทุนไว้น้ำเนี่ย
อ๋อ ครับ
นะครับ เอาจะมาหรือบ่มานะครับ
วันที่สามสิบรูด
ไปตามสูตรนะพี่น้องไปตามสูตรนะครับ
อืม ตามสูตรเนาะครับเนาะ
แต่ละสูตรก็มีรุดมีเข่ามีออกนะครับแต่ถ้าส่วนมากสูตรนี้จะเดินดีนะครับสูตรนี้เดินดีนะครับ อ่ะพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ จะได้มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์งวดนี้
พี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อ
ครับ อย่าเอาอย่าเอาล้านเพื่อเพิ่นตัวเนาะ
ฮะ
ครับ
เอาห้าแสน
เอาห้าแสนเปอร์เซ็นต์
ห้าแสนเปอร์เซ็นต์
ครับผม เอาขอให้โชคให้มันรอบนี้
ขั้นขั้นล้านเปอร์เซ็นต์นี่ห้างเตรียมเสียงมา
ครับครับ
เอาห้าแสนกับพ่อ
คาร่ามันจะเป็นพอนั่น
ครับผม
ว่า <laughs> ใกล้ๆกัน
พวกใกล้ๆกัน
ว่ากัน
เอาครับพี่น้อง เอฟ ซี
เอาขั้นบ่เข้าเลย ให้ซัวหยังนี่
ขั้นว่าเขา
ซัวหำ
อย่าซัวกันเถอะเนาะพี่น้อง เอานะครับมั่นใจอยู่พี่น้องที่วันนี้ ติดซีเลขวิ่งนะครับ
ครับ
ติดซีกับเจ็ดบนล่างนะครับ
ครับผม
ไปรถครับพี่น้อง
แต่ว่าเลขวิ่งงวดที่ผ่านมาเขาดีเนาะเลขวิ่งเนาะ
บนล่าง ครับเลขวิ่งนะครับอ่ะหลักฐานมาแล้วมานะครับพี่น้อง
อ่า
เออบ่หลักฐานมาเบิ่งเนี่ย
เอฟ ซี หลักฐาน
บ่เป็นหยังดอกหลัก
เนาะบ่เป็น
มาแล้วมา
ฐานบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังดอก
หยังซั่น อืมเอาปีใหม่
ขอไปเบิ่งในคลิปก็ได้ครับคลิปย้อนหลังก็ได้
เอาให้เป็นของขวัญ
ปีใหม่แล้วก็อวยพร เอฟ ซี เพิ่นแหน่
ให้เป็นของขวัญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เออเนาะเออปีใหม่เนาะ ครับ
วันที่สามสิบขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนมีเงินมีทองใส่กันเยอะๆนะครับเนาะ
ครับผม
อ่าจังใดก็ขอให้โชคให้มานกัน
ครับ
นะครับอ่ะขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามทั้งช่องทุกๆช่องกันนะครับเมื่อนี้
ครับผม
กามีโอกาสได้
อืม
อ่ะออกสื่อกันนะครับออกช่องกัน
ครับ อืมมากินลาบบ้านพ่อแต้ม
เป็น อ่ามากินลาบ
อืม
อืมเฮ็ดเออ
มากินลาบพ่อแต้ม
เออแต่ว่าบ่ถือ
อ่าพ่อแต้มคนเลี้ยง เป็นคนเลี้ยงแต่ว่าผู้ซื้อเป็น อีกนะครับอ่ะ
อ่ะ
พอแต้มบ่ไป
เอาขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆครับพ่อแหล่นอนหน้านะครับ
ครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ผม
ครับสวัสดี
ผม
ผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ผม
เอาพี่น้องไปแคปหน้าจออีกรอบนึงครับ
เบิ่งอีกพี่น้อง
แต่ละคนมาประกบใส่กันเบิ่ง
ครับพี่น้องเอาแคปหน้าจอนะครับเด้อวันที่สามสิบธันวาคม
ระวัง ระวังเจ็ดเจ็ดกับห้านี่
หกหกเนาะครับเนาะ
มันสิมาล่างแต่ว่าเจ็ดแห้งกว่า
ก็ถือว่าเป็นงวด โค้งงวดสุดท้ายของปีเนาะพี่น้องเนาะ
อ่าล่าง
ครับนี่คือของพ่อแหล่นะครับที่ เอฟ ซี เคยคอมเมนต์มาหาพ่อแต้ม ครับหวังว่าคือซีเมนคือกับเลขเล่าเนาะครับเนาะ ครับแต่วันนี้เป็นเลขไทยเลขรัฐบาลไทยเฮาเนาะครับเนาะ ครับบนวิ่งสี่ตัวเดียวครับก็มี สี่ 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 เจ็ด สี่ เก้า ครับพ่อแหล่เพิ่นเน้นในสี่สี่
เลขไทยบ่มีจริงบ่เลย
กับสี่เก้านะพี่น้องเนาะ ครับส่วนล่างวิ่งเจ็ดตัวเดียวนะครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดแปด
โอ้ ไอ้ที่ลูกเก่าก็เจ้าจักเลย
โอ้ยหูเนาะ
ครับพ่อแหล่เพิ่นเน้นในเจ็ดแปดแต่พี่น้องเนาะ
บ่หูเนาะเขาก็จำใส่ไว้
แต่ว่าเจ็ดหนึ่งมันสิมางวดนี้บ่พี่น้องมันดังๆงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ
ขนาดของ ของหนุ่มสวนยางเขาเขาเจ้าก็ส่งมาให้แหมเลขเล่า
เอาอันใดก็เป็นไปได้
ส่งเงินมาให้แหมเพราะว่าเขาคนเดียวกัน
ครับพ่อแต้มก็ขอให้โชคๆมันๆกันใส่ปีใหม่เด้อครับเด้อ
แต่ว่าที่ส่งมาใหม่นั่น
ครับ
บ่ฮู้
เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจพ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ
โหลดได้บ่โหลดได้สองหมื่นสามหมื่นเลยดิ
ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ
สองหมื่นสี่เลยดิ
เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้า
สองหมื่นสี่เหรอ
ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ที่ของเจ้าของ เอาเลยวิ่งของเขาเนาะบัดนี้